รีวิวบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ริมคลองกระสัง ถึงแรกห้องนี้ก็จะเป็นห้องสันทนาการ โต๊ะ สนุกแล้วก็คาราโอเกะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่เป็นห้องนอน นี่ผ่านการนอนมาแล้วนะ ออกไปติดกับครัว อ้าว คนสวย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้อง ข้างล่าง ลงช่องแป๊บ ติดคลองกระสังนะคะ ข้างหลังจะเป็นห้องครัวเป็นบ้านพักสองชั้นนะคะ หลังละหมื่นสอง ขออภัยกันเลย กินเบียร์ไปเยอะเมื่อคืน อยากเล่นน้ำอ่ะ เอาจะกลับกันแล้วเหรอ อ่อนดอยโอ้ ไม่ล่วงหรอก เรามันคอแข็งแข็งแกร่ง เดี๋ยวรีวิวก่อน อ่อนดอย อ่อนดอยตื่นได้ไง นี่ห้องน้ำมีสามห้องนะคะ เป็นชักโครก มี ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หนีไปนอน ออนดอย มีชั้นสอง น้องจ้า เอารอก่อน รีวิวที่พัก ดูชั้นสองอ่ะ เออเอารีวิวที่พักเลย เอาชั้นสองแบบนี้ น้องจ้าไปไหนวะ อ๋อ อ๋อชั้นสองเห็นคลอง มีระเบียงออกไป โอ้สวยแท้ โอ้ยจริงนั่งกินเบียร์ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย วิวดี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  นู่นวัด วัดอะไรวะ วัดนครตะสังไหม ติดคลองติดเขา โอ้ยบ้านคนอื่นละ สวย สวยจริง ห้องผู้ชายค่ะ คุณเตะตื่นยัง โอ้คุณเตะยังหลับอยู่เลยอ่ะ ผู้ประสบภัย เชื่อไม่เชื่อ นี่ ชึบ ว่าจะเมาเมานี่ขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วเนี่ย จะร่วง อืม จะเอ๋ ฮะ ไปดิ มันจะได้ไป โอ้ยหนาว หนาวแท้ อุ้ยลึกนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหนาวอ่ะ ค่ะเราก็ลาไปกับการเล่นน้ำของวันนี้นะคะ อ่า ถ้าอยากติดต่อไปก็ติดต่อไปในเพจบ้านนาพูลวิลล่าค่ะ ก็ไปต่อรองราคาเขาได้เนอะ ถ้าสนใจนะคะ แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ